ตัดหิน เฮ้ย ตกใจหมดเลยว่าคิดว่าแมงมุม สวัสดีครับช่อง Hero อีกแล้วนะ เออ ก็มันเล่นเกม คราฟแมน นะ มันเกม Minecraft แต่ว่ามันโหลดใน Play Store ผมก็โหลดมาเลย มันเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ของแท้นะ เออ กดเล่นเลยเล่นกัน สร้างนั้นนะ เล่นแบบมีชีวิต ไม่เสียเวลาก็กดเริ่มเลยนะครับ นี่นะ อ้าว มาดูกันว่าผมมาเกิดที่ไหนเนี่ย มาเกิดที่ไหนเนี่ย โอ้ อยู่ในเกาะนะเนี่ย ไม่คิดว่าผมจะได้รอดไหม ไม่เห็นมีหมูสักตัวให้เลย ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่รอดนะ เออ อย่างแรกก็ต้องตัดไม้ ไม้ลายวัว ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรตัวอะไรแต่ละอย่าง รู้แต่พื้นฐานกับพื้นฐาน basic basic อืม เอ้ย ค่อยๆตัด เกมคราฟแมน เออ มันเหมือน Minecraft แต่มันเป็นเกมคราฟแมน เออ โต๊ะครับ โต๊ะครับ ครับแป๊บหนึ่ง อ้าว ไม่ได้ครับเราลุกไปแล้ว ได้ละ นี่ได้แล้วนะโต๊ะครับ แล้วก็ครับ เอา เอา เอาขวาน ขวาน ได้แล้ว ตัด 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 ได้แล้ว ผมเล่นแบบมีชีวิตนะ เออ มันจะเล่นได้นานสักแค่ไหนกันเชียว เออ เข้ามา ผมเป็นคนที่ขี้กลัวเลยนะความมืดในตอนคืนนี่แหละ เล่นในเกมไหมครับ เกมสี่เหลี่ยมผมยังกลัวเลย ผมต้องรีบสร้างบ้านทำนู่นทำนี่ ตัดไม้ฟืนให้เยอะที่สุดที่ผมทำได้ ตัดไปก่อน ตัดไปก่อน เกมนี้มันมีหลายอย่างให้ทำนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้าง รู้อย่างเดียวว่าตัดไม้ก่อนจังหวะนี้ ตัดได้แล้ว ติดเกาะแน่นอนเลย มีไม้สิบห้าอันแล้ว แต่ไม่มีนมหมูนู้อะไรเลย ดาบ ที่ขุดแร่ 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 ที่ขุดดินเอามาก่อน อะไรสำคัญเอามาก่อน เฮ้ย ต้องทำเรือด้วย ทำเรือดีกว่า เผื่อไปนู่นไปนี่ เอาที่ขุดดินมาสองอัน ได้เรือละหนึ่งอันหนึ่งลำ ขุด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 ไม่ใช่นี่นี่ใช่ขวาน ลูกหมูลูกหมูเจอแล้วหนึ่งตัวแต่ว่ามันกินไม่ได้เพราะมันตัวเล็กเกิน อ้าวเจอถ้ำแล้วท่านผู้ชม ผมเป็นคนที่กลัวด้วยกลัว ขุดแร่ก่อนหนึ่งสเต็ป นี่ครับได้แร่แล้วสามารถทำที่เป็นกองไฟเป็นไฟได้ แต่ว่าต้องตัดก่อน ก็ไม่รู้พื้นฐานด้วยเออ ท่านผู้ชมเห็นเขียวๆไหมมันเป็นเลเวลเออ เฮ้ย เออเลเวลศูนย์ศูนย์อยู่ ไป สุดยังวะ โอ้ โคตรลึก ผมไม่ไปหรอกผมเป็นคนที่กลัวกลัวความมืด มันมีการหิวข้าวด้วยเออไอ้ที่เป็นหัวใจอ่ะเออข้างๆซ้ายมือบนซ้ายมือมันเป็นหลอดเลือด ส่วนบนขวามือเป็นหยอดอาหารเวลาหิวข้าวเราต้องกินไง ถ้ามันลดลดแล้วเราตายเอาก่อน โดดก่อนเอ้ยเอ้ยเร็วๆสิ มัน ขึ้นไม่ได้ขึ้นยากขึ้นเย็นไก่จ้าพี่ขอหน่อย ที่ขุดดินก่อน เออได้แล้ว เออ มันไม่ใช่เกม Minecraft นะครับมันคือเกมคราฟแมน โหลดมาใน Play Store มันเหมือนกันนั่นแหละเออเหมือนกันเด๊ะๆเลยแต่พื้น ได้เนื้อไก่แล้วแล้วไม่ลังเล เจอน้องวัวแล้วผมฆ่าหมดนะตอนนี้อะไรกินได้ฆ่าหมด นี่ตายแล้ว ได้เนื้อไหมจ๊ะเออได้แล้วเออ เดี๋ยวต้องไปตัดหินก่อนสักเก้าอัน ตอนนี้ยังไม่หิวข้าวยังดีอยู่เป็นอันเป็นอันโชคดีกี่โมงแล้วตอนเที่ยงแล้ว มันมาถึงในเกมนะครับเออ อืม โอ้ช่างเดียวดายจริงๆมาเกิดอยู่ในเกาะ เอ้ยหินอยู่ไหนอะต้องขุดลงหรือเปล่าอะ เอาไงดีอะผมกลัวว่าตอนคืนว่ะ เป็นคนที่กลัวด้วยว่ะไม่กล้าทำอะไรด้วย คุณคุณคิดว่าผมไม่กลัวหรอมันเป็นไปไม่ได้ผมผมเป็นคนที่กลัวนะตอนคืน โคมไฟไม่ทำเลยแย่แล้ว อ่ากดอีกที่หนึ่งได้ไปที่หนึ่งยอดบั๊ก ตัดหินครับไม่เสียเวลา อืม ตัดหินตัดหิน ตกใจหมดเลยว่าคิดว่าแมงมุม โอ้หัวใจวายกลัวง่ายจังวะ ผมเป็นคนที่ขี้กลัวนะก็อย่าไปถือสาอะไรมากเล่นไม่เก่งก็กลัวด้วย เอ้ยเฮ้ย ผมผมได้ยินเสียงแมงมุมนะผมได้ยินเสียงแมงมุมแถวๆนี้นะ แย่แล้ว ผมซวยสุดๆเลย เจอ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 แมงมุมเสียงอยู่แถวนี้แหละ นี่ไม่กล้าไปว่ะ มันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอะ ขุดขึ้นไปก่อน เออ เริ่มมีอะไรมาละ ว่าไงน้องมา น้องแพะ สร้างบ้านบนหน่อยดี มาบนต้นไม้ดีกว่า นี่ผมขออยากสร้างบ้านบนต้นไม้นะ เที่ยงอยู่ยังทันอยู่ เริ่มหิวข้าวแล้วสิ มีเตาย่างเนื้อไหม เออ ยังไม่ครับ ตกครับเข้ามา ดีดีสวยงาม สวยงาม สวยงาม เกมนี้มีให้ลองอีกเยอะ แต่ผมไม่เคยไปเยอะ งั้น ผมอาจจะตกต้นไม้ตายก็จบเกมไปเลยก็ได้นะ ไม่แน่เหมือนกัน โต๊ะคราฟอยู่ไหนอะโต๊ะคราฟอ๋อเจอแล้ว นี่เอง นี่ วางไปเลย เอามาเยอะๆ พอดีผมต้องไปสร้างบ้าน กดสองครั้งเพื่อย่อกันตก มาเลย นี่หนึ่ง ชึบ ชึบ นี่ยังชิวยังชิวไม่กลัวอยู่ สร้างบ้านแล้วอุ่นใจผมก็จะรู้สึกอุ่นใจมากเลย ชึบ ชึบ อืม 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 ไม้จะหมดแล้ว เกมนี้นี่มันทำได้หลายอย่างนะ แต่ผมทำอะไรไม่ค่อยเป็นเอา อย่าตกนะขอร้อง เออ ว้าว เกือบ เตาย่างเนื้อ ขอ ได้แล้วยี่สิบสี่ก้อน หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม ฮะ ใช่หรือไม่ รีบสร้างบ้านก่อนเราตาย อึ๊บ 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 โอ้ อย่าพึ่งนะ ใจเย็น อย่าดูมืด ที่จริงสร้างบ้านใต้ดินก็ง่ายกว่าเยอะ แต่ไม่อยากทำ มันน่าเบื่อ อืม อืม กลางคืนยิ่งกลัวอยู่ด้วย เป็นคนที่กลัว อืม เฮ้ย อย่าเพิ่งดึกเจ้ย พี่บ่าวใจเย็น บ้านยังสร้างไม่เสร็จเลย ไม้ก็หมดอีก แย่แล้ว แย่แล้ว ประตูยังไม่ค้ามเลย เริ่มมืดแล้วว่ะ เริ่มมืดแล้วว่ะ ท่านผู้ชมช่วยด้วย มืดตื้อเลย มันเริ่มจะมืดแล้วตัดก่อน เอาง่ายๆนะ เอานี้ออกไปก่อนเลย เนี่ยไม่ให้มันขึ้นมา แล้วก็สร้างแบบโง่ๆไปก่อน ปักไฟไว้ อืม อืม นี่แหละ บ้านผมก็ประมาณนี้แหละ ก็เละเทะเลยว่ะ หิวข้าวแล้วแต่ไม่ทำอะไรกินสักอย่าง ใส่ถ่านหนึ่งก้อน ไก่ย่าง รอให้มันสุก นี่ น้องวัวเต็มเลยครับ เห็นไหม เอ้ย เอ้ย อัดสักสิบนาทีแล้วก็พอก่อน แล้วก็จะต่อไหม ต่อดีเลย Free Fire จับดีแล้วไม่ได้เล่นก็เล่นเกมนี้รอไปก่อน อัดให้ดูก่อน เนื้อหมูสุกหรือยัง สุกแล้ว ยังไม่มืดเลยอ่ะ ยังไม่มืดเลยอ่ะ เออ งั้น ตรงนี้นะครับ ก็ตัดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจออีกครั้งที่สองแน่ นะ ใช่ไหม เออ เดี๋ยวเจอครั้งที่สองแน่ งั้นขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ บายบาย